ค่ะทางโค้กก่อนค่ะ
ครับก็ทางโคคา-โคล่าประเทศไทยนะครับก็มีบทบาทแล้วก็อยากที่จะสนับสนุนฟุตบอลไทยอีกครั้งหนึ่งจริงๆแล้วบทบาทของเราเนี่ยไม่ได้เพิ่งเริ่มต้นก็มีมาตั้งแต่เมื่อ
ความร่วมมือ
40 กว่าปีที่ผ่านมาแล้วนะครับก็ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะห่างหายไปบ้างแต่ในวันนี้เนี่ยทางเราเองรวมถึง อยากได้มีความร่วมมือกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่จะนำโค้กคัพกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่ในครั้งนี้เนี่ยก็จะจัดในรุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน 17 ปีหรือว่า U17 นะครับก็มุ่งมั่นกันเป็นอย่างเต็มที่นะครับว่าจะสามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจในการที่จะค้นหาแล้วก็บ่มเพาะเยาวชน ให้เขาสานฝันกับเส้นทางอาชีพฟุตบอลต่อไปครับ
ทำไมต้องเป็นU17 ครับ
ค่ะจริงๆแล้วต้องบอกว่าทางสมาคมวันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์นะคะสมาคมได้รับเกียรตินะคะจากทางโคคา-โคล่าประเทศไทยนะมาจับมือร่วมกันทำโค้กคัพร่วมกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแล้วก็ที่ทางโค้กคัพจริงๆบอกว่าโค้กคัพอยู่มา 40 ปีแล้ว ผลิต นักเตะทีมชาติชื่อดังหลายคนนะคะแล้วก็วันนี้ก็มีการช่วยกันมาอย่างยาวนานแล้วก็คิดว่าถึงเวลาแล้วก็เป็นต้องบอกว่าที่สมาคมนะคะได้รับเกียรติจากทางโค้กด้วยนะคะที่จะมาจับมือกันร่วมทำ U17 ซึ่งต้องบอกว่า U17 เนี่ยมีหลาย point ด้วยกัน ประเด็นแรกก็คือว่า โค้กเนี่ยเป็น partner เก่าแก่ที่สุดของฟีฟ่า 75 ปี แล้วก็แน่นอนในประเทศไทยเองโค้กเองก็ ที่เยาวชนมาอย่างยาวนาน แล้วก็ในวันนี้เนี่ยหลังจากมีการคุยกันก็เราคิดว่า U17 เนี่ยฟีฟ่าจัดมีการแข่งขันบอลโลก U17 ทุกปี แล้วก็ต้องบอกว่าการ build up จาก U17 ขึ้นไปเนี่ยถือว่าเป็นการสร้าง Youth League อย่างแท้จริง แล้วก็วันนี้เนี่ยโค้กกลับมาอย่างเต็มรูปแบบนะคะได้เซ็น MOU กับทางสมาคมเป็นเวลา 3 ปีต่อเนื่องกันนะคะ ก็อาจจะต้องขออนุญาตเอ่ยถึงเรื่องเงินนิดนึงนะคะ ก็โค้กนะคะให้เงินกับสมาคมนะคะเพื่อมาทำ U17 เนี่ยปีละ 15 ล้านนะคะ ซึ่งก็นับได้ว่า 3 ปีก็เป็นเงิน 45 ล้านบาทด้วยกัน นอกจากนี้เนี่ยโค้กยังมอบเงินให้กับแชมป์ได้แชมป์ที่ได้อีกนะคะ1ล้านบาท แล้วก็อย่างที่ทราบนะคะเป็นการกระจายการแข่งทั่วประเทศ 6 โซนด้วยกันนะคะ 192 ทีมนะคะ ก็เรียกว่า คัดกันอย่างเข้มข้นนะคะ ซึ่งสถาบันที่จะส่งเข้าเนี่ยก็จะได้ถูกรับรองจากทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย แล้วก็แน่นอนเหลือ 12 ทีมที่ไปเข้ารอบ final นะคะ ก็เชื่อว่านะคะจะเป็นบันไดก้าวสำคัญที่ แฟนบอลคนไทย แล้วก็สื่อมวลชนสายกีฬาถามถึงว่า U17 จะมีใครเข้ามาเป็นผู้ดูแลหลักนะ ก็ถือว่าได้รับเกียรติอย่างสูงสุดจากทางโคคา-โคล่า
ค่ะ มีใครถามอีกไหม
แค่วันนี้แป้งฟังมาจากผู้บริหารหลักนะว่าจะมีการนำ trophy ของ World Cup นะคะที่จะมาจะเป็นยังไงเดี๋ยวทางโค้กคงจะประกาศเองนะคะก็ เป็นอะไรที่น่าชื่นใจนะคะแล้วก็ คิดว่าโค้กเนี่ยมีวิสัยทัศน์ที่มองว่าการพัฒนาเด็กพัฒนาเยาวชนเนี่ยจะนำไปสู่การไม่ได้มองแค่แง่มุมของกีฬาแต่เป็นการมองในแง่มุมของการพัฒนาทรัพยากรเด็กด้วยนะคะซึ่งแป้งถือว่าเป็นหัวใจในการขับเคลื่อนประเทศไทยของเรา
ต้องขอขอบคุณท่านนายกสมาคมอีกครั้งหนึ่งครับ
มาดามครับ มาดามครับ
นะครับ
ขออนุญาตถามถึงต่อการแข่งขันซีเกมหน่อยครับ ตอนนี้ทีมชาติไทยของเรายังไม่ได้สรุปเลยว่าแข่งขันจังหวัดไหนในตอนนี้มี
ที่กรุงเทพแล้วก็สงขลาแล้วก็เชียงใหม่นะคะก็จะมีการประชุมกันนะคะภายในอาทิตย์หน้าเดี๋ยวคงจะบอกได้ว่าจะไปที่ไหน
ในมุมมองของมาดามอยากได้จังหวัดไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ผมก็ต้องรักทุกจังหวัดนะคะแค่อยากให้ทีมชนะนั่นเองทีมชาติไทยเชียร์ทีมชาติไทยนะคะ mission คืออยากได้เป็นแชมป์นะคะไม่ได้เป็นแชมป์ตั้งแต่ปีอะไรแล้วนะคะนานมาก
2017ครับ
2017นะคะ เครียดเลยอ่ะ ก็ mission อยากจะได้แชมป์นะได้อยากจะไม่รู้จะได้หรือเปล่าอยากได้แชมป์ทั้ง บอลชายบอลหญิงแล้วก็แน่นอนฟุตซอลชายแล้วก็ฟุตซอลหญิงด้วยกัน
โอเค
คุณแป้งครับกับ FIFA Day คัดเอเชียนคัพสองนัดในเดือนตุลาคมกับไต้หวันนะครับ คือเราต้องชนะสถานเดียวทั้งสองนัดเลย ถ้าเกิด
ใช่ค่ะ
มันทำไม่ได้ตามเป้า มันจะเหมือนเป็นการประเมินผลงานของอิชิอิยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆก็มุ่งหวังว่ายังไงก็ต้องเก็บให้ได้นะคะเก็บให้ได้ ก็แน่นอนนะคะก็มีผลต่อทุกคนที่เกี่ยวข้องนะคะมีผลต่อการ qualify นะคะไปรอบต่อไปก็มีผลแน่นอนนะคะเพราะแป้งก็คิดว่า ฟุตบอลเนี่ยนะคะในผลการแข่งขันนะคะก็ถึงแม้ว่าจะเป็นโชคความสามารถโชคชะตาแล้วก็ เทคนิคและประสบการณ์นะคะแต่ก็ การแข่งขันที่ชนะก็เป็นวิทยาศาสตร์ที่จับต้องได้เช่นกัน
โอเค โอเคนะครับโอเคนะครับ
ศาสตร์ของวงการฟุตบอลไทยและนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างคลื่นลูกใหม่ขับเคลื่อนอนาคตฟุตบอลไทยค่ะ แล้วก็ต้องขอเรียนเชิญนะคะเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะบนเวที